ทุกวันนี้คุณเสียเวลาอยู่กับการตามเช็คข้อมูลหรือต้องคอยสอบถามข้อมูลผ่านเซลล์คนนู้นทีคนนี้ทีเยอะเกินไปหรือเปล่าคะ อยากจะอัปเดตข้อมูลแต่ละทีก็ต้องคอยถาม แถมยังเจอปัญหาเก็บข้อมูลสเปะสปะไม่เป็นระบบ เซลล์คนนี้เก็บใน Excel คนนี้เก็บใน Drive อีกคนนึงคุยผ่านทาง LINE อีกคนนึงคุยผ่านทางโทรศัพท์ เอกสารอยู่กันคนละทิศคนละทางแยกกันให้วุ่นวาย แทนที่จะสบายกลายเป็นเพิ่มงานให้กับคุณโดยไม่รู้ตัวค่ะ ดังนั้นจะดีกว่าไหมคะ หากธุรกิจของคุณใช้ระบบ CRM ที่รวบรวมรายชื่อลูกค้า รวบรวมข้อมูลต่างๆ ไว้ภายในที่เดียว รับทราบได้ทันทีว่าการทำงานหรือ Deal Stage ของแต่ละทีมอยู่ในจุดไหน งานเดินไปถึงส่วนไหนแล้วบ้าง เราสามารถรวมทุกอย่างมาไว้ภายในระบบเดียว ได้ด้วย HubSpot CRM and Sales บริการที่พร้อมจะขับเคลื่อนธุรกิจของคุณได้ด้วยข้อมูลจาก Ourgreenfish ค่ะ ระบบ HubSpot CRM and Sales มีจุดเด่นตรงที่คุณสามารถบริหารจัดการ sales pipeline ในแต่ละ stage ได้อย่างเป็นระบบ และง่ายดายค่ะ ทำให้คุณสามารถมอนิเตอร์และ forecast ยอดขายในแต่ละเดือนของบริษัท โดยจะแยกเป็นทีมหรือแยกเป็นรายบุคคลเลยก็ได้ค่ะ เรายังเลือก User ในระบบให้สามารถแก้ไขอัปเดต หรือมองเห็นส่วนงานได้ทั้งหมด หรือคุณจะสามารถเลือกให้แก้ไขหรือมองเห็น เฉพาะส่วนงานตามตำแหน่งที่คุณต้องการก็ได้ค่ะ คุณจะได้เห็นการบันทึก เห็นข้อมูล หรือสามารถติดตามกิจกรรมเกี่ยวกับการขายได้ทันทีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการโทรหาลูกค้า นัดหมาย ส่งอีเมล รวมถึงแชททางช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ LINE ได้ภายในระบบเดียว ถึงแม้ว่าการขายของแต่ละทีมจะมาจากช่องทางที่ต่างกันค่ะ HubSpot CRM and Sales ไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือที่จะเข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าของธุรกิจเท่านั้นนะคะ แต่เรายังสามารถลดงานช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับเซลล์และทีมงานของคุณ ได้ด้วยระบบ Automation ค่ะ เช่นการแจ้งเตือนผู้เกี่ยวข้อง หากขั้นตอนการขายไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมาเกินกว่า 7 วัน หรือดีลถึงกำหนดที่ต้องปิดแต่ยังคงเปิดไว้ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวมาแล้วกว่า 7 วันเป็นต้นค่ะ คุณสามารถเพิ่มความสะดวกสบายได้ด้วยการตั้งคีย์ลัดสำหรับชุดข้อความหรือข้อมูลต่างๆ ที่คุณต้องส่งบ่อยๆ ค่ะ ง่ายๆ เพียงการพิมพ์คีย์ลัดที่คุณตั้งค่าไว้ ข้อมูลต่างๆ ก็จะถูกดึงเข้ามาในอีเมลที่คุณต้องการส่งทันที ไม่ต้องพิมพ์ซ้ำให้เสียเวลาค่ะ นอกจากนี้คุณยังสามารถตั้งแจ้งเตือนอีเมลได้แบบอัตโนมัติค่ะ เลือกเวลาที่จะ alert ได้ล่วงหน้า ว่าจะให้แจ้งเตือนคุณหลังจากนี้กี่วัน จะ 3 วัน 4 วัน หรือมากกว่านั้นก็ได้ค่ะ ถือเป็นการเพิ่มความรอบคอบและรัดกุมให้กับงานของคุณอีกหนึ่งทาง บริการนี้จะทำให้คุณไม่พลาดทุกการ Follow และอัปเดตข้อมูลที่ต้องทำเป็นประจำค่ะ